ขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร สวัสดีคณาจารย์ครูสมาธิและเพื่อนนักศึกษาครูสมาธิรุ่น สี่สิบเก้า ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวกุลทรัพย์แก้วนิด ตัวแทนครูสมาธิรุ่นที่ สี่สิบเก้า สาขา ห้าสิบ วัดนิโรธสังฆาราม จังหวัดยะลา ปัจจุบันดิฉันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว แล้วก็ทำสวนอยู่ที่สวนยางพาราอยู่ที่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีค่ะ ดิฉันได้เข้ามาเรียนหลักสูตรครูสมาธิจากคำแนะนำของรุ่นพี่ครูสมาธิรุ่นที่ สี่สิบสอง เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ แต่ตอนนั้นได้ปฏิเสธไปเพราะว่าไม่พร้อม เนื่องว่า เนื่องจากคิดว่าต้องใช้ระยะเวลาประมาณ หก เดือน จนกระทั่งหลังโควิด ดิฉันก็มีความเครียดจากการทำงานประกอบกับคุณแม่ไม่สบายเป็นโรคพาร์กินสันกับน้ำในหูไม่เท่ากัน ก็ยิ่งเพิ่มความวิตกกังวล คิดฟุ้งซ่าน นอนไม่หลับค่ะ จนเพื่อนสนิทก็ได้แนะนำให้มาทำสมาธิ แต่ตอนนั้นก็ได้ศึกษาด้วยตนเองดูจากวิดีโอ YouTube อ่านหนังสือธรรมะ ก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองอะทำในทางที่ถูกต้องหรือเปล่า จึงได้ตัดสินใจมาสมัครเรียนหลักสูตรครูสมาธิที่สถาบันค่ะ เมื่อได้เข้ามาเรียนแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีสมาธิมากขึ้น มีสติ สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ มีความละเอียดรอบคอบในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆมากขึ้น ก็ยิ่งเพิ่มความศรัทธาในตัวหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ผู้ ผู้เขียนหลักสูตรครูสมาธิครั้งนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็หลักสูตรนี้ก็ครอบคลุมทั้งภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ แล้วก็ยังได้มีการทดสอบภาคสนามธุดงค์ ซึ่งดิฉันได้ไปร่วมธุดงค์มาเมื่อตอนปลายปีที่แล้วที่วัดป่าร้อยปีจังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งหลักสูตรแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่มีที่อื่นสอนนะคะ จากนั้นก็ได้ชักชวนคุณแม่แล้วก็พี่ในหมู่บ้านอีกสองท่านให้มาเรียนหลักสูตรครูสมาธิ ซึ่งเอ่อตอนนี้ใกล้จะจบแล้ว แล้วก็คุณแม่ก็ได้ปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิจนตอนนี้แข็งแรงขึ้น คุณแม่ก็รู้สึกว่าเป็นหลักสูตรที่ง่าย สามารถปฏิบัติได้เอง แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเรียนที่สถาบันค่ะ ท้ายที่สุดนี้ดิฉันมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติสมาธิสะสมพลังจิตพัฒนาจิตใจของตนเอง และจะช่วยดำเนินการสานต่องานด้านสมาธิของหลวงพ่อวิริยังตามกำลังและความสามารถที่มี กราบอนุโมทนาสาธุกับพระอาจารย์หลวงพ่อที่ได้เมตตาเขียนหลักสูตรครูสมาธิที่มีเนื้อหาครอบคลุมทุกด้านค่ะ ขอบคุณค่ะ